มันบาง ฮะ
บาง
ไว้เจ้านายอยู่ด้านน้ำพุเหรอ เอาหรือสิเอ
เออ
อ่ะถือไว้ถ้างั้น หยุดแล้วอันในงานในงาน โยให้ไปนู่นนะ
นะ ไปไป
แม่เขาจะไปเปลี่ยนชุดเขาไม่ยอมไปเนี่ย
ไป
เราไปต้องไปหมดเลย ไปไป โอ้หลวงเลย เอ้ยไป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  มาเธอมามาเธอมามาเธอมา
นาครึ่งแล้วเนี่ย
ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวมาใหม่ ไปเปลี่ยนก่อน เด็กชอบไหม เด็กอยู่แค่นี้ก็พอ
เฮ้ย
เด็กไม่ต้องไปนู่นไฟมันร้อนเข้าใจไหมครับ โอเบหัดดูนายเงินมาโค
มันลีได้
อะไรหาหมอเลี้ยวหาจับหาใช่ไหม อะไรหาใช่พี่เอาแกเด้อยู่ดูอ่ะหรอ
ไม่ดูเลยอ่ะ
ดูได้ปะเนี่ย เออจะกระดึงมาคลู่หรอพูดอะไร
โอเคอะโอเคอะ
นั่งลงน้ำเลย เดี๋ยวมาแม่ไปเปลี่ยนชุดก่อน
สลามปิ เว้ยสลามปิ
หันมองหาป๊าป๊าปะ ตาเอ
สนุกไหมครับ
๋
โอ้ สนุกไหม เออสนุกไหมเนี่ยทะเล
ดูเล่นน้ำสนุกไหมครับ
ทะเลทะเล
ต้องเดินอย่างนี้
ทะเล ทะเลน้ำใสเจี๊ยเลย สนุกไหมครับ สนุกครับโอ้น้ำยิงแล้ว
นี่น้ำเย็นแล้วเห็นไหมน้ำถุงมือเนี่ยน้ำเริ่มเย็นแล้วเห็นไหม ดูพี่เมย์นี่ไม่รอเลย น้ำเย็นหรือยัง เอามาแต่ละไอ้ชุดไม่ละน้องนอกเลยที่เกมนี้
อะไร
เธอหิ้วไง จะได้ใส่หมวกอะไรเงี้ย
เฮ้ย พอแล้วยังไม่ไปแล้วนะ
ไปเลย
ไปได้ไงลูก
ไปอยู่กับป๊าป๊า ป้าไม่ไปมามีไหมเออป๊าป๊าไม่อุ้มป้าไม่เล่นน้ำเหรอ
ป้าอุ้มไม่ได้ป้ามีกล้อง
นี่ มาถือหมวกไว้
ทำไมหมวกอ่ะ
ทำไมลูกแหวนที่ไหม
เออ
เอาข้างรถดู ไปมา ขาไม่ถึงรู้ตัวเองนะสองอย่างสองอย่าง
ให้พี่แพ้ด้วยให้พี่แพ้ด้วย
เฮ้ยฉันไหนนาฬิกาไปจะนอนดึกๆทำไม
ให้พี่แพ้ด้วย
โน่นโน่นโน่อ่ะให้แพ้ก่อน เอาแพ้ต้องขี่แพ้ต้องขี่เอาขี่ลงไปข้างล่างขาไม่ถึงแล้ว
ของป้าไม่ได้มีเสื้อด้วยเห็นไหม
ของป้า
เห็นไหม
ลายของลูกมีเสื้อนี่
เห็นไหมเสื้อลอยน้ำ
ดึงดึง เฮม อันเท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่รู้เจ้าของไม่เจอ
มีแค่สองอันเหรอ
ใช่
โอ้มีสองอันเก้า อ้าว เราไม่เจอเจ้าของแล้วเราทำยังไงวะ
หรือเอาไปคือก็ ไม่รู้อ่านเท่าไหร่
เอาสามอันน้องก็ไม่ได้เลยไม่เป็นไรนี่ไง
มีแค่สองอันอ่ะ
โอเค ไม่จับอันนี้ไว้ไม่ต้องจับแม่จับ
ไม่ต้อง
ไม่จม
ใส่เสื้อชูชีพแล้วเอาที่โรงเรียนนั้นเลย
มันไม่ยอมมันกอดเราเนี่ย ปล่อยเขา มันไม่ยอม แกจะปล่อยเนี่ยที่จะนู่นนู่นดูพี่แพ้คือพี่แพ้นอนสบายสบายทำไมพี่แพ้เบาๆ พี่แพ้เบา มันยังใจมัน
ตัวอะไร
โน่ ทำแบบ สบาย เอาไปซื้อมา
ยังไงไม่ได้คือ สนุกไหม มาแล้วมึงต้องไว้ละ
มันเล่นไหนเอาไว้มาเก๋ไหมชามันชวนแลไอ้
มาแกจะลอง
เดี๋ยวมันมีปล่อยเลยนะไปอยู่กับป๊าป๊าไหมแม่จะเล่นคนเดียวเนี่ย
มาแบบป้าเลย
เก็บอะไร ไม่งั้นนาคิน เอาหัวมาเปลี่ยนเลย พี่ไปให้เด็กไหมเอาไหม ไม่ไม่ลงแม่
ฮะ ได้ดิ
โอ้ยแต่ถ้าน้ำทะเลฉันกลัวมันจะไม่ได้นะ
เอ้าขอเล่นในทะเลเท่านั้นแหละ
อย่าให้จมลงไปก็แล้วกัน
จงก็ได้
ถ้านิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร
จงก็ได้อยู่
ถ้ามันอันนั้นขึ้นมานี่เธอจะหนาวนะ มันจะไป ในน้ำเยอะๆเลย
โอ้ย เฮ้ยง่วนนอนแล้วลูกเธอน่ะ
มันง่วงนะที่มันไม่สนุกของมันเนี่ย
ขอยาน
แล้วดูละพอได้มาเวียอยู่
เรือพังบาเรือพังก็
อันนี้หนูเช่ามาอันเท่าไหร่ลูก60อันนี้ก็น่าจะ60เหมือนกัน
อันเล็กไม่ถือมา60
50รักพี่เพชรด้วยป้าป้าถ่ายรูปด้วยกันไป
เฮ้
มาถ่ายรูปด้วยกัน
ย
บาย
ได้เล่นน้ำทะเลแล้ว
ไม่ถึงนักใหญ่
นี่ได้เล่นน้ำทะเลแล้ว
มองกล้องได้มองกล้องได้เป็นกลุ่มเลย อยู่หนูป๊าป๊าอยู่นี่ป๊าป๊าอยู่นี่กล้องอยู่นี่ ไม่ชอบทำไมไม่ชอบลูก เข้าหูมันไม่ชอบ
ได้เล่นน้ำทะเลแล้ว
นะแช่บ้านเลยที่
ไม่เป็นไรดูนะ
การน้ำก็จริงน้ำทะเลเนี่ยมันอันนั้นนะ
มันต้องเอาน้ำรับเปล่าไง
ทำไมเป็นจูน่ะเหรอ ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ มันเป็นผ้าอะไร อากินไม่เป็นไร
แต่ฝั่งนู้นน้ำเขียวนั่นน่ะ
โอ้ฝั่งนู้นน้ำสวยแต่ว่าน้ำลึก น้ำลึก จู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  ลามามีก่อนลามามีก่อน ฮะ
ผ่อนห่วงยางพวกนี้แหละ20 บาท
เหรอไปเอามาสิ
ของเด็กอ่ะ
อุ้ยไม่ได้เอาตังค์มาเจ้านายตามติดตัวไหม
จะบ้าเหรอมันตีได้ยังไงเหรอ
20 บาทเองใช่ไหมไปเอามาไว้ เอ๊ะลูกเอ๊ะบ้านลิพุงยาหัวยาง ลูกเอ๊ะ ลูกเอ๊ะยาทำพวกนี้ไทย ไปก่อน ไปไป อยากได้บาลอุ้ยก็ไหนมีพวกนี้เรียกหุ่นยาง
หุ่นยางนู่นเหรอ
ไปเช่าเท่าไหร่ไม่รู้ ตังค์ไม่ได้ติดตัวมาว่ะอยู่ไหน
เดี๋ยวเพื่อนให้ไปเอากันได้
ฮะ
ใครก็เอา สองอันพอไหม
อย่าละเพลิ สองอันน่าจะพอเนาะ
No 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 มาเลย
ไม่ได้ฟังนะ ไปเล่นไหนนะ เอาไปจ้า เอาไปจ้าเราแยกกันนะคะ เค็ม อันเท่าไหร่จ้ะไหน
ไม่รู้เจ้าของไม่เจอ
มีแค่สองอันเหรอ
ใช่
โอ้มีสองอัน อ้าว เราไม่เจอเจ้าของแล้วเราทำยังไงวะ
หรือเอาไปคือก็ ไม่รู้อ่านเท่าไหร่
เอาสามอันนกก็ไม่ได้เลยไม่เป็นไรนี่ไงไม่เป็นไร
มีแค่สองอันอ่ะ
เอาไว้ โอเค โอเคโอเค ไม่จับอันนี้ไว้ไม่ต้องจับแม่จับนี้ไว้ไม่จม
ไม่ต้อง ใส่เสื้อชูชีพแล้วเอาที่โรงเรียนนะเลย
มันไม่ยอมมันกอดเราเนี่ย ปล่อยเขา มันไม่ยอม อยากจะปล่อยเนี่ยที่จะนู่นดูพี่แพ้คือพี่แพ้นอนสบายสบายเห็นไหมพี่แพ้บ้าบ้า พี่แพ้บ้า มันดันมันยังใจมัน
ดูอะไร
นู่นนี่อยู่มา ทำภาพเหมือนแบบสบายเลย เอาไปชิ้นนอนแต่นั่นไหน
ไงไม่ได้คือ สนุกไหม มาแล้วนะมันต้องไว้ละ
จะมาด่าของกับคุณเล่นไหนเอาไว้มาเก๋มาชามาชวนแลไอ้เลยดิ
มาแกจะลอง
เดี๋ยวมามีปล่อยเลยนะไปอยู่กับป๊าป๊าไหมแม่จะเล่นคนเดียวเนี่ย
มาแบบป้าเลย
เก็บอะไร ไอ้นั้นนาคิน นาคินเอาห่วงมาเปลี่ยนกันเลย พี่ไปให้โจโจ้ไหมเอาไหม ไม่ไม่ลงแน่
ฮะ ได้ดิ
โอ้ยแต่ถ้าน้ำทะเลฉันกลัวมันจะไม่ได้นะ
เอ้าขอเล่นในทะเลเท่านั้นแหละ
อย่าให้จมลงไปก็แล้วกัน
จมก็ได้
ถ้านิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร
จมก็ได้อยู่
ถ้ามันอันนั้นขึ้นมานี่เธอจะหนาวนะ มันจะไป ในน้ำลึกๆเลย
โอ้ย เฮ้ยง่วนนอนแล้วลูกเธอน่ะ
มันง่วงนะที่มันไม่สนุกของมันเนี่ย
ขอยาน
แล้วดูละพอได้มาเวียอยู่
เดือละพังบาทเดือละพังก็
อันนี้หนูเช่ามาอันเท่าไหร่ลูก60อันนี้ก็น่าจะ60เหมือนกัน
อันเล็กไม่ถือมา60
50 โอ้ย เยอะเลย
สลามปีเอ้ย สนุกไหม
ก็ใจที่เขาเผาได้เลย
สนุกไหมจ๊ะ
อ่ะเขาก็นี่ค่ะตะกายตึงเจ๊ได้ มาสิดิวัฒ
โอ้น้ำเข้าหูแล้ว
ลูกก็เอาน้ำลูกไม่ต้องมากอดแม่แม่จับตัวลูกใช่ไหมลูกก็ถีบน้ำสิ
จื้อ โอ้โห
ลูกไม่ต้องกลัวแม่อยู่ทั้งคน
ลำโพงผ่านลูกเอาตัว
ลูกไม่ต้องกลัวเลยแม่อยู่ทั้งคนแม่บอก ไม่ต้องเพาะไม่มีเห็นไหม
มองเห็นไหมเนี่ย
ลากขาไป ลากขาไปนี่
จะล่าทำไม
จะไปใกล้ๆไง
เออ โอ้โห ว่าน้อยยาว
แต่อยู่บ้านเล่นเกม
สลัมปี
เธอเล่นเหนื่อยอย่างด้วยนะ
อะไร
เธอเล่นเหนื่อยเล่นเปลวอ่ะ
เล่นในอะไร
ฮะ
ของใจเยอะมันรีบ
ทำไมลูกแกอะไรยีเล่คนเลยที่ฟันลูกไม่ชอบลูกไม่ชอบมันถ่ายกันแล้วว่าถ่ายนั่น
นี่ไม่ชอบก็กายกายไปเล่นใส่ไป
ไปเล่น
ไปกับป้าไป ไปอีโชว์เยอะเลย อืม โอเค โอ้ละกาละ